ทำ เอ่อไปสู่อันดับหนึ่งของโลกแล้ว <laughs> วิจัยกับผู้ที่อยู่เคียงข้างกับเรามานะครับ ของ ที่ไทยยูเนียน หรือการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คเนี่ย มา แสดงศักยภาพอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แข่งขันในระดับชิงแชมป์เอเชีย ชิงแชมป์โลกอย่างครับ เพราะว่าเราถือว่าในเมื่อเราเข้ามาแต่ของเราใจสู้นะครับ เพราะฉะนั้น พวกเราได้รับทราบเป็นเบื้องต้นครับเชิญครับ
รัตนรุ่งเรืองชัยนะครับ ผู้จัดการทั่วไปฝ่าย
ระบบแล้วก็เป็นระบบจนกระทั่งก้าวมาถึงปัจจุบันนี้ได้นะครับ
ขอบคุณนะครับที่ ย่าน ลาดพร้าวนะครับอย่าง ยั่งยืนนะครับ เพราะว่าพวกเราหลายคนนะครับคงเล่นกันมาตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสี่ เดิมทีเนี่ยนะครับ
ไทยยูเนียนนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยทางเรารู้สึกเป็นเกียรติ
นะครับทั้งค่า ทั้งค่าและค่า
รายการ ซีเล็คชิงเลิศประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ถือเป็นการต่อยอดนะครับการแข่งขันในรุ่นต่างๆที่สมาคมจัดมาเป็นการต่อยอดเพื่อที่ได้ เฟ้นหานะครับหรือว่าตัวตัว นักกีฬาในระดับเยาวชน และรวมทั้งในส่วนที่จะไปขึ้นไปสู่ทีมชาติในรุ่นอายุต่างๆนะครับเพื่อเตรียมไว้สำหรับการแข่งขันระดับชิงเลิศแห่งเอเชีย รวมทั้งเพื่อจะได้ โควต้านะครับไปชิงแชมป์โลกด้วยนะครับซึ่งทุกปี เราก็จะได้เห็นแววของนักกีฬา ที่ผ่านมาเนี่ย รายการนี้ก็มีส่วนในการสร้างนักกีฬาและก็ทำให้นักกีฬาทีมของเรานะครับในรุ่นอายุต่างๆไม่ว่าจะเป็น รุ่นอายุ สิบแปด ยี่สิบ เนี่ย ได้ผ่านการแข่งขันในระดับทวีปเราและก็ไปแข่งขันในชิงแชมป์โลกปีที่แล้วเราก็โชคดีนะครับทุกรุ่นอายุเราได้ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกหมดนะครับปีนี้เราก็คาดหวังว่ารายการนี้ก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันให้เกิดเห็นแววของนักกีฬาสำหรับเตรียมเตรียมพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขันในรุ่นอายุ สิบแปด ปีและก็ ยี่สิบ ปีทั้งชายและหญิงนะครับเพื่อ เราจะได้สามารถผ่านไปชิงแชมป์โลกเช่นเดียวกับปีที่ผ่านๆมานะครับ ในส่วนของทีมต่างๆเนี่ยก็ต้องขอบคุณ ทุกทีมเลยนะครับโดยเฉพาะขอบคุณทางไทยยูเนียน ซีเล็คทูน่านะครับที่ได้สนับสนุนรายการนี้มาถึง สามสิบ กว่าปี ทำให้การพัฒนากีฬา วอลเลย์บอลเราจากระดับต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำเนี่ย พัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศได้จนกระทั่งประสบความสำเร็จนะครับ
ท่านนายกพูดถึงการเตรียมตัวของทีมเด็กๆหน่อยครับแล้วก็ตอนนี้เลือกโค้ชไว้ยัง
สำหรับรุ่นอายุ สิบแปด นะครับ ซึ่งปีนี้จะต้องมีการแข่งขันเพื่อเตรียมไว้ชิงแชมป์โลกในปีหน้าเนี่ยในขณะนี้เราขอ ดูจากการแข่งขัน ซีเล็ค ทูน่า นะครับว่า นักกีฬาส่วนใหญ่จะอยู่ในทีมไหนแต่ส่วนผู้ฝึกสอนเนี่ยเราคงจะหารือกันอีกทีหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะพยายามจะเปิดโอกาสให้กับผู้ฝึกสอนจากทีมที่ มีนักกีฬานะครับ ได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นทีมชาติในรุ่นนั้นๆเนี่ยเอาเป็นหลักแล้วก็จะมีคนอื่นมาช่วยเสริมเพื่อให้เขาได้มีประสบการณ์และก็เป็นการตอบแทนนะครับผู้ฝึกสอนที่ก็ได้สร้างนักกีฬาขึ้นมาด้วยนะครับและก็เป็นการพัฒนายกระดับพัฒนาผู้ฝึกสอนของเราด้วยแต่ก็จะมีผู้ฝึกสอนกลางของสมาคมเราเป็น ผู้ที่จะทำหน้าที่หลักอยู่นะครับ